อ้าวอ้าว
อันนี้ YouTube แฟมิเลีย แฟมิเลียจริง เขาเรียกว่าแฟมิเลียใช่ไหมเนี่ย นี่ นี่นี่นี่ภายใน กระบะแต่ง มีเลดด้วยเก่ง โอ้โหหลังคาขาว นี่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  นี่รู้รู้หู รู้เก่งรู้ ดุ ดุดัน ดุดัน นี่ นี่ถังแก๊ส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 